การเดินทางไปสมัครงาน ทำงาน แถวท่าเรือสาทร bts สะพานตากสิน โรบินสันบางรักนะคะ เราสามารถเดินทางได้ทั้ง 3 เส้นทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรือด่วนเจ้าพระยา รถไฟฟ้าสายต่างๆ และรถโดยสารประจำทาง คลิปนี้พี่ก็จะสรุปเส้นทางคร่าวๆในการเดินทางให้ดูกันนะคะ มาเริ่มกันที่เรือโดยสารหรือเรือด่วนเจ้าพระยากันค่ะ จุดสีเขียวคือเรือธงเขียวนะคะ อันนี้จะมีจุดเริ่มต้นที่ท่าเรือปากเกร็ด แล้วก็จะวิ่งยาวไปถึงสาทรเลยค่ะ เคยนั่งอยู่ใช้เวลาประมาณเกือบ 2 ชั่วโมงนะคะ นั่งกันเมื่อยตูดเลยแหละ ต่อมาจุดสีแดงก็คือเรือธงแดงนะคะ อันนี้เป็นเรือด่วนปรับอากาศ 2 ชั้น สีส้มคือเรือธงส้ม และจุดสีเหลืองคือเรือธงเหลืองค่ะ ซึ่งเราสามารถใช้แอป Via Bus นะคะ เช็คท่าเรือและตำแหน่งของเรือได้ด้วยนะคะ พี่ก็จะกำหนดให้สัญลักษณ์ทั้ง 4 จุดนี้เป็นจุดที่เรือจอดของแต่ละท่าเรือนะคะ อย่างท่าเรือนนทบุรีเนี่ยก็จะมีเรือจอดรับทั้ง 4 ลำเลยค่ะ ต่อมาท่าเรือบางโพ เทเวศ พระปิ่นเกล้า อันนี้จะจอดแต่เรือธงเหลืองนะคะ ท่าช้างจอดแต่เรือธงส้มนะคะ และก็มาที่ท่าเรือสาทรค่ะ อันนี้จอดทั้ง 4 ลำเลยค่ะ จริงๆมันมีท่าเรือมากกว่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเดินทางด้วยเรือด่วนก็อย่าลืมใช้แอป Via Bus เช็คนะคะ ต่อมาการเดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS MRT และ Airport Link นะคะ เรามาดูเส้นทาง Airport Link กันค่ะ เส้นทางจากสุวรรณภูมิมาพญาไท แล้วก็ BTS สายสีเขียวอ่อน เส้นทางคูคต แล้วก็เคหะ คือทั้ง2เส้นทางนี้นะคะ ถ้าใครเดินทางเนี่ยก็จะต้องมาเปลี่ยนขบวนรถที่สถานีสยามนะคะ เปลี่ยนเป็นBTS สายสีเขียวเข้ม เพื่อนั่งต่อไปลงที่สถานีสะพานตากสินค่ะ แต่ว่าถ้าใครอยู่ที่เส้นทาง BTS สายสีเขียวเข้มแล้วเนี่ย ก็คือช่วงสนามกีฬาถึงบางหว้าก็ไม่ต้องเปลี่ยนขบวนนะคะ ให้นั่งไปลงที่สถานีสะพานตากสินได้เลยค่ะ ส่วนใครเดินทางด้วย MRT นะคะ สายสีม่วงเนี่ย เราเริ่มจากนนท์เลยแล้วกันเนาะ ก็จากคลองบางไผ่นะคะ ก็ให้มาลงที่สถานีเตาปูนค่ะ แล้วก็มาเปลี่ยนขบวนเป็น MRT สายสีน้ำเงินที่สถานีเตาปูนนี้นะคะ ไปลงที่สถานีบางหว้า แล้วก็จากบางหว้าเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็น BTS สายสีเขียวเข้ม แล้วก็ค่อยนั่งไปลงที่สถานีสะพานตากสินนะคะ ก็คือสามารถเชื่อมต่อกันได้ทุกทิศทุกทางเลยค่ะ ต่อมาการเดินทางด้วยวิธีที่ค่าใช้จ่ายถูกที่สุดนั่นก็คือรถโดยสารประจำทางนั่นเองค่ะ ซึ่งรถเมล์ที่ผ่านนี้นะคะ ก็จะมีสาย 1 สาย 15 สาย 35 สาย 75 สาย 77 สาย 504 และสาย 547 นะคะ 504 กับ 547 เนี่ย 2 เส้นทางสุดท้ายเนี่ยคือสามารถใช้จ่ายด้วยบัตรรับปิดได้นะคะ เพราะว่าเป็นรถเมล์ของเอกชนค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย